กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ESZECT อีกเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Ultraman Fighting Evolution Rebirth ในโหมด Ultra Mode นะครับ ก็จะเป็นโหมด Story Mode นั่นเอง โดยตอนนี้เราจะมาเริ่มต่อจากครั้งก่อนนะครับ ก็คือขึ้นเป็นตอนที่ 7 นั่นเอง ซึ่งไอตัวนี้เราเคยเจอแล้วนะครับ
最強の幻影。
ไซโคดูเชนเยตรงนี้ผมก็แปลไม่ออกเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ แต่เราได้ยินคำว่าไกอานะครับ
怪獣復活のサイクルが早くなってきたということだろう。元を立たなきゃダメか。
Just เนี่ยดูด
能力は以前と変わらないようだが、
ตัวนี้มันดูดได้นะครับ
頼むぞ、ガイア。
พยายามเข้าก็ ศึกหนักแล้ว โอ้โห มาก็โดนเลย โห แล้วมันไอ้นี่โคตรไว โอ้โห โอ้ โอ้ แม่งเอาใหญ่ นี่ไง กูเอาคืนมั่ง เอาไปอีกดอก อากูละ มาแล้วเพื่อนเรา
これで一安心だな。この二人のコンビにはどんな怪獣も勝てん。
ปัก โอ้โห แทงข้างหลังงี้ เพื่อนรักหักเหลี่ยม มึงทำอะไรกูเนี่ย เนี่ยสู้กันเองเลย เฮ้ยแต่สีตามันแปลกๆ มึงทำอะไรกู นี่ไงโดนไปดิ เอ้ยหลบหลบหลบเหรอ หลบเหรอไอเวน ควงสว่าน เอ้ย เอาไปกินอีกรอบ แล้วก็ตบกระโหลก อุ้ยเชี่ยมันจิ้มหน้า อย่า ควงสว่านอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ทิม ทิม ท่านี้ผมโคตรชอบเลยมันเป็นแบบคลาสสิกแบบว่าเขาเรียกว่าเท่ดีแบบว่า คงความเป็นไกอานะท่าเมื่อกี้ จะมีที่อากูก็เคยใช้แบบท่าเมื่อกี้เหมือนกันนะ แต่ว่า Ultraman ซีรีส์อื่นเขาไม่ใช้เลยท่าแบบนั้นนะโอ้โหโดนเตะไข่ แล้วโดน ตบหลังเอ้ยตบหัว เฮ้ย อะไรมึงเนี่ย เฮ้ย อุ้ยไอเชี่ยโดนคอมโบ อ้ว ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนร่างละ อ๋อได้พลังใหม่ กำล่ำ บึกบึน สมชื่อไกอา เตะ เตะยอดหน้าเตะยอดหน้า เฮ้ยมันหลบละ เฮ้ยมันเตะขา ตัวเตะ ชวัสชวัดพอชวัด ชวัส นี่ไงกูใช้แต่ท่านี้ละ มึงได้ชูวัดแน่ ปิดฉาก อุ้ยกระตุกเลย โคตรเท่โคตรเฟี้ยวฟ้าว เอาแส้ฟาดหน้ามึง เฮ้ยมันบล็อก ชิบหายละ นี่บล็อกเหรอ เตะแม่งจนตายอ่ะ อุ้ย ชิบมันดื้อยังวะ เฮ้ยอย่างนี้ก็แพ้ดิ ว่า มึงทำร้ายกู มันจะปิดฉาก นี่ไงแทงข้างหลังรอบสอง มีอากูสองตัว
ひょっとして最初のアグルはブルトンの作った幻影か。
เนี่ยมองหน้า
だとすれば今現れたのが本物のアグルだ。
ทำแอคก่อนมองหน้ามองหน้า
ブルトンはガイアの記憶からアグルの幻影を作り出したに違いない。
แต่ผมว่าไอ้ตัวม่วงในตัวปลอมนะ นี่ เข้ามาเวน ไม่เคยเล่นอากูด้วย นี่ปล่อยดาบก่อน ทิม เอาเชียโดนโอ้โห นี่อะทิม ทิมอย่างเดียวทิมอย่างเดียว ทิม แล้วก็อีกทีหนึ่งน่าจะเจ๊ง อีกทีหนึ่งเจ๊งเนี่ยมึง โอ้ อากูพลังแห่งผืนน้ำนะครับ ไกอาผืนแผ่นดิน ตัด นี่ เจอคมมีดกูเข้าไป ตัดภาพที่ไกอา เฮ้ย รู้สึกเหมือนจะโดนดูดนะเนี่ย
ガイアを自分の体内に引きずり込む気だな。
เอาเรียบร้อย ตาย อ๋อมันอยู่ในไอ้นี่ข้างในมัน ยังงงมา เตะเอ้ยต่อย ควงสว่านไปทีโหแรงแรงแรง อีกทีหนึ่ง ไม่ยอมวะ เฮ้ยโอ้โหเวียนหัว ไอ้ไง เฮ้ย หยุดก่อนหยุดก่อน อะไร ทำอะไรมึง เฮ้ยตัวมันน่ารำคาญว่ะ นี่ จะตายแล้วจะตายแล้วไปไหน เจอท่าควงสว่านเข้าไป ไปไหน เฮ้ย มันวนลูป วนลูป ปิดด้วยท่าใหญ่ โฟตอนสตรีม โอ้ยอลังการงานสร้าง ท่าโคตรเวอร์ โอ้กลายเป็นโกโก้คันนะครับ ยืน act เลย ยืน act เลย แล้วก็บิน บินออก อันนี้ก็รอเพื่อน อ้าว กูบินมั่ง <laughs> โอเค จบ mission นะครับ อุ้ย 94 เลย แต่ได้ B นะ เวลาไม่ได้นะครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในตอนที่ 8 ของ Ultraman Fighting Evolution Rebirth นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย